คลิปนี้จะพาทุกคนไปนั่งชิลกินของอร่อยชมบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยหุบเขาและธรรมชาติในจังหวัดลพบุรีกันที่นี่คือเขาจีนแลลพบุรีสถานที่พักกายพักใจหนีความวุ่นวายมานั่งหายใจลึกๆสูดบรรยากาศที่เงียบสงบเห็นธรรมชาติสีเขียวและภูเขารายล้อมจะไปนั่งชิลชมวิวเขาส้มขอแวะเติมพลังกันก่อนนิดนึงค่ะกับร้านทาโกยากิซูชิพี่น้องบอกเลยนะคะ
และ ก่อน
ว่าเขาทำกันสดๆร้อนๆกล่องต่อกล่องเลยต่อที่แบ็คคอปเก้าสิบสาม
ไป
Food Truck คาเฟ่เล็กๆที่ซ่อนอยู่กลางวิวเขาแต่ส้มขอบอกเลยนะว่ากาแฟเขาไม่ธรรมดาเลยค่ะร้านนี้เขาใช้เมล็ด
ร้าน
special สายกาแฟพรีเมียมต้องห้ามพลาดกาแฟให้ใจตื่นเสร็จแล้วมื้อหลักของส้มขอฝากท้องที่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวแม่นวลรสเด็ดแอบกระซิบเลยนะคะใครสายกินเส้นต้องแวะมาลองให้ได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกต้มยำร้านนี้น้ำซุปของเขาเนี่ยเข้มข้นสุดๆไม่ต้องเสียเวลาปรุงเลยค่ะบอกว่าที่นี่เขามีห้องน้ำบริการด้วยนะทุกคนสายนั่งชิลก็คือนั่งได้สบายเลยจริงๆส้มก็อิ่มแล้วนะพร้อมไปนั่งชิลชมวิวสุดๆแต่เห็นเคปร้านนี้แล้วอดใจไม่ไหวต้องแวะเข้าไปสั่งพี่เขาก่อนน่ารักของร้านนี้คือพี่เขาเขียนแคปชั่นน่ารักน่ารักไว้ที่ซองใส่เคปให้ลูกค้าอ่านเห็นแล้วยิ้มไม่หุบเลยค่ะคนบอกว่าถ้าอยากเติมพลังใจให้หาเวลาอยู่กับตัวเองพาตัวเองไปให้ธรรมชาติโอบกอดบ้างและที่นี่แหละค่ะมันตอบโจทย์สำหรับส้มมากๆที่นี่คือเขาจีนแล
กิน เพราะ จะ เอา ความ เคยมี